มงคลร่ำรวย เทพเจ้ากวนอูปางขี่ม้าพยศขนาด 15 นิ้ว เทพเจ้ากวนอูเป็นเทพที่รู้จักกันดีว่าเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ ยุติธรรม และความมั่งคั่งร่ำรวย ขนาดสูง 38 เซนติเมตร กว้าง 28 เซนติเมตร ลึก 15 เซนติเมตร วัสดุทำจากเรซินอย่างดี รายละเอียดสูง และสวยงาม เทพเจ้ากวนอูปางขี่ม้าพยศ มาในรูปท่านกวนอูถือง้าวอยู่ในท่าพร้อมรบ ควบม้าเซ็กเธาว์ขณะกำลังวิ่งกระโจนไปข้างหน้า พร้อมยกขาหน้าขึ้น เทพเจ้ากวนอูปางนี้แสดงออกถึงการต่อสู้ การโจมตีศัตรู การแข่งขันและการเอาชนะคู่แข่งในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ การค้า หรือแม้แต่กีฬา เหมาะสำหรับข้าราชการทหาร ตำรวจ หรือพ่อค้านักลงทุนที่มีการแข่งขันสูง เพื่อเสริมบารมีการปกครองลูกน้องให้เกรงกลัวและอยู่ในโอวาท และช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากอาคารบ้านเรือน ช่วยเสริมดวงความสำเร็จ เสริมดวงค้าขาย ค้าขายร่ำรวย หรือจะซื้อเป็นของขวัญก็เป็นที่ถูกใจผู้ได้รับ การจะนำเทพเจ้ากวนอูมาบูชาในบ้านเรือนหรืออาคารสถานที่ต่างๆนั้น ตามปกติจะวางไว้ในอาคาร หันหน้าท่านออกสู่ประตูทางเข้า เพื่อเป็นในแห่งการปกปักรักษาคุ้มครอง